โอ้ยยายแต๋วเป็นจั่งใดสำบายดีอยู่บ่
เอาเอานั่งก่อนนั่งก่อนครับสวัสดีครับ ไปจังไดมาจังไดจังไดมาทางนี้มื้อเนี่ย
โอ้ยก็คิดฮอดคิดถึงนี่ล่ะก็เลยว่าคือได้ยินข่าวว่ามีลูกสาวงามก็เลยสิพาลูกชายเนี่ยมาเบิ่งโต
เอานี่ลูกชายติ
หาได้ หาได้เกี่ยวดองกันลูกชายเด้อนี่
โอ้ยข้อยก็เห็นตั้งแต่น้อยๆอยู่พุ่นเนาะใหญ่ขึ้นมาโอ้หล่อคือพ่อเนาะเฮ็ดงานหยังล่ะลูก
รอบ่
ผมเฮ็ดธุรกิจฟาร์มไก่ครับ แปรรูปส่งออกต่างประเทศครับแม่
โอ้เฮ็ดส่งออกนอกเลย
แม่นครับ
โหคือสิรวยบักคักเนาะ
บ่เพิ่นรวยก็บ่รวยดอกแต่ว่าก็พอได้กินได้ใช้อยู่เงินคำกำแก้วก็เหลือใช้พุ่นละขาดอยู่อย่างเดียว
ขาดหยังล่ะ
บ่ บ่ทันได้มีเมียก็เลยว่าอยากให้มาพามาเบิ่งลูกสาวเจ้านั่นล่ะคือได้ยินข่าวว่ามีลูกสาวงามหาได้เกี่ยวดองกัน
เออมันบ่ยากคันเรื่องนั้นมันบ่ยาก
ไสล่ะลูกสาวเจ้านี่มาให้เบิ่งหน้านี่เป็นหยัง
ลูกสาวข้อยก็เฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านพู้นแหล้ว เดี๋ยวสิเอิ้นออกมาให้เบิ่งก็ได้
โอ้ยมาเป็นตาฮู้แท้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นตารู้จักความแท้เป็นตาเป็นแม่ศรีเรือนแท้เป็นตาอยากได้ไปเป็นลูกไผ่แท้
อยากได้ก็บ่ยากป้าเอ้ยป้าออกมานี่จะเข้าเด้อลูกมามาลูกมามานั่งนั่งนี่
ว่าจั่งใดจ้าแม่
นั่งนี่ลูกนั่งนี่นั่งนี่แม่สีลูกแม่สีหมู่แม่เพิ่นมาหาหวัดดีเพิ่นซะลูก
หวัดดีจ้า
จ้าหวัดดีลูกหล่ะป๊าดมีลูกสาวงามอีหลีตัวนี้แหมมักบ่ล่ะลูก
นี่ล่ะไอ้หำแหล่ลูกหวัดดีอ้ายเพิ่นซะ
หวัดดีจ้า อ้ายคำแหล้
สวัสดีครับ
ข้อยหั้งว่าคันมีลูกสาวงามจั่งซี้เราต้องได้เป็นดองกันคักคัก
อีหลีติลูกว่าจั่งใดอีหล่าว่าจั่งใด
ญ้อนว่าฮักคนง่ายก็เลยเจ็บซ้ำซ้ำ พ้อแต่คนใจดำเข้ามาตั๋ว
เอ้าพอดีเลยลูกมานี่มานี่แม่มีอันหนึ่งสิเว้านำ
มีเรื่องหยังจ้ะแม่
ยายศรี ยายศรีเพิ่นมาขอกับแม่ว่าอยากได้อีหล่าไปเป็นลูกสะใภ้
เอ้า สิมาขอจั่งใด ลูกกับลูกชายเพิ่นน่ะบ่ทันได้รู้จักกันอยู่เดะ สิให้รักกันจั่งใด
โอ้ยมันบ่ยากดอกลูกอยู่นำกันไปเดี๋ยวก็ฮักกันเองครอบครัวเพิ่นรวยเด้ลูกรวยบักคักเลยคันอีหล่าแต่งงานกับเพิ่นแล้วครอบครัวเฮาก็สิบะสบายเพิ่นอยากได้อีหล่าเนี่ยไปเป็นลูกไผ่เพิ่นไปดูแลไอ้หำแหล่คันเวลาไอ้หำแหล่ไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆก็สิมีผู้เฮ็ดแลงเฮ็ดงายให้กินอีหล่าสิว่าจั่งใดบ่
เออแม่ครับ ผมได้ข่าวว่าแม่ปวดหลังปวดเอว ผมเอายาดีมาฝากครับ
ยาอิหยังอะลูก
ยามังกรดำครับแม่
โอ้ยาโตดังๆที่เขาโฆษณาอยู่นั่นตัวนี่
แม่นครับ มันหาซื้อยากอีหลีครับแม่ยาตัวนี้
พอดีเลยเนี่ยแม่กำลังเจ็บอยู่นี่เขาว่าแม่เป็นกระดูกทับเส้นซ้ำเดี๋ยวเนี่ยนะปวดทรมานหลายทรมานมาโดนแล้ว
แม่ฟ้าวกินเลยเด้อครับ ยาตัวนี้นี่ไผกินเพิ่นก็ว่าดี กินบ่โดนเดี๋ยวก็เซาปวดครับ
แม่ก็อยากเศร้าคือกันเอาขอบใจหลายๆเด้อโอ้ยซะแม่นเป็นตาฮักเป็นตาอยากได้มาเป็นลูกเขยเว้ยเป็นตาฮักปานนี่
อยากได้มาเป็นลูกเขยก็บ่ยากก็ยกลูกสาวให้ซะตั่ว
บ่บ่ยากลูกบ่ยากบ่ยากกันสิว่าจังซั่นบ่ยาก
โล่งอก นึกว่ามันสิว่าความอื่น
ถ้าแม่อยากให้ฟ้าแต่งงานกับเพิ่น ฟ้าก็บ่มีปัญหาดอก ว่าแต่เพิ่นดูแลฟ้ากับดูแลแม่ได้ ฟ้าก็เต็มใจจ้ะ
โอ้ยอีหลีติลูก
จ้ะ
ซ้ำกันดีใจอีหล่าบ่ขัดใจแม่ตัวนี่
จ้า
เอออุ้ยอีหล่าซ้ำเป็นเก่งบ่ขัดใจแม่
จ้าแม่
ญ้อนว่าฮักคนง่ายก็เลยเจ็บซ้ำๆ พ้อแต่คนใจดำเข้ามาตั๋ว ฮักไผก็ทุ่มจนเบิดใจ ผลสุดท้ายเป็นควายบ่ฮู้ตัว น้องนอนไห้แต่อ้ายนั่งหัว รู้ตนเจ้าของ
ฮอดแล้วก็เอากระเป๋าไปเก็บ
แล้วห้องเราอยู่ไสล่ะอ้าย
พู้น ชั้นสองอยู่ซ้ายมือ เราแยกกันนอนเด้อ
เอ้า เป็นหยังคือแยกกันนอน เราเป็นผัวเมียกันแล้วเดะอ้าย
เออน่า แยกกันละดีแล้ว หมู่อ้ายมันมาเล่นนำประจำ เดี๋ยวฟ้าสิบ่เป็นส่วนตัว เออ เอาของไปเก็บแล้ว อย่าลืมซักผ้า ถูบ้าน ล้างจาน ที่สำคัญน่ะ ไปรดน้ำต้นไม้พร้อม บ่ได้เฮ็ดมาหลายมื้อแล้ว
จ้าอ้าย
เมิดแห้งสิยืนกลืนเข้าบ่ลงมันแค้นจอลอแขนลากขาลอยเจ็บคักหูบ่ ขนาดหมอบ่รับรักษา หมอสั่งญาติไว้ให้ทำใจสะดาพันว่าคนไข้ตอนนี้เข้าขั้นโคม่า เมิดแห้งสิยืนกลืนเข้าบ่ลงมันแค้นจอลอแขนลากขาลอยเจ็บคักหูบ่ ขนาดหมอบ่รับรัก
ฟ้า โตข้องใจอิหยังบ่
เป็นหยังอ้ายคือเฮ็ดแบบนี้ อ้ายบ่มักผู้หญิงแล้วอ้ายมาแต่งงานกับฟ้าเฮ็ดหยัง
อ้ายแต่งเพื่อให้แม่อ้ายสบายใจ
แล้วฟ้าล่ะ อ้ายเห็นฟ้าเป็นโตอีหยัง ที่ฟ้าแต่งงานกับอ้าย ก็หวังว่าเฮาสองคนสิได้สร้างอนาคตไปนำกัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ฟ้ามองบ่เห็นอนาคตแล้วล่ะ ฟ้าสิไปบอกแม่ให้เฮาสองคนหย่ากัน
บ่ได้โตสิไปใส่บ่ได้ เฮาสิบ่มีทางหย่ากับโต เงินค่าดองอ่ะแม่ฝากเอาไปเบิดแล้ว
เรื่องเงิน เดี๋ยวฟ้าสิหามาคืนเอง แต่อ้ายต้องหย่ากับฟ้า ถ้าอ้ายมักแบบนี้ ก็ปล่อยฟ้าไปซะ ฟ้าสิได้ไปมีชีวิตเป็นของเจ้าของ
ฟ้า มันบ่มีทางเป็นไปได้แน่นอน จนกว่าโตสิมีลูกให้เฮา โตคิดดีๆเด้อฟ้า ถ้าโตอยู่กับเฮา ครอบครัวโตก็สิมีความสุขไปตลอดชีวิตแต่ถ้ามื้อใดโตหักหลังเฮา โตก็สิบ่มีวันมีความสุขคือกัน จำไว้
เบิดแหงสิยืนกืนเข่าบ่ลงมันแข็งจอลอแขนลากขาลอยเจ็บคักหูบ่ ขนาดหมอบ่รับรักษา หมอสั่งญาติไว้ให้ทำใจสะเดอพันว่าคนไข้ตอนนี้เข้าขั้นโคม่า หมอซอยบ่ได้ดอกนาเรื่องแผลใจ หมอหมดหนทางรักษา เรื่องแผล ใจ